แล้วนะคะ กับครูเอ๋ค่ะ หน่วยที่ 9 เรื่องคิดไปรู้ไปนะคะ หนังสือภาษาพาที วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หน้า 111 ถึง 120 นะคะ ส่วนหลักภาษาที่จะได้เรียนในหน่วยนี้ก็คือ เรื่องคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ เรียนภาษาไทยเรียนง่ายๆสไตล์อินดี้ by ครูเอ๋ค่ะ ห้องเรียนครูเอ๋สามารถดูได้ใน YouTube นะคะ ในเรื่องนะคะคิดไปรู้ไปเนี่ยใจความสำคัญหลักคือเขากล่าวถึงกีฬาพาราลิมปิกเกมนะคะจัดเป็นครั้งแรกที่กรุงโรมเมืองหลวงของประเทศอิตาลีนะคะ เมื่อคริสตศักราช 1960 นะคะหรือว่าพุทธศักราช 2503 นะคะมีกีฬาบังคับที่แข่งขันจนถึงปัจจุบัน 6 ชนิดคือยิงธนูกรีฑาว่ายน้ำฟันดาบบาสเกตบอลและเทเบิลเทนนิสนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น หลักภาษาเรื่องคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ชุดที่ 1 โทรศัพท์ พิสูจน์ซีเกม คีมิเตอร์ปาล์มประดิษฐ์ไปรษณีย์คลิป ปริ้นเว็บไซต์ฟอร์มประสงค์หนังสือพิมพ์คอมพิวเตอร์แซนด์วิชอินเทอร์เน็ต สารนะคะ ในส่วนของทักษะภาษานะคะเล่มนี้นะคะ หน้า 87 นะคะ เขาถามว่าอ่านหนังสือและตอบคำถาม ข้อ 1 ป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆในเรื่องใดและมีความสามารถเด่นในเรื่องใดนะคะป๊อกในเรื่องคือป๊อกเป็นเด็กออทิสติกเล่นเปียโนเก่งมีความจำเป็นเลิศนะคะ ข้อ 2 ป๊อกทำรายงานเรื่องอะไรและทำหน้าที่อะไรในการทำรายงาน ทำรายงานเรื่องประวัติของกีฬาโอลิมปิก ทำหน้าที่เข้าเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลและพิมพ์รายงานนะคะนี่คือความสามารถของน้องป๊อกนะคะที่เป็นเด็กออทิสติกค่ะในเรื่องนะคะตอบคำถามได้เลย ต่อไป หน้า 88 นะคะข้อ 3 การแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสและเชิงเขาโอลิมปัสเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไร เฉลยบนยอดเขานักกีฬาต้องเปลือยกายแข่งขันที่เชิงเขานักกีฬาสวมกางเกงเข้าแข่งขันค่ะ ข้อ 4 นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่เพราะเหตุใด ท้องอิ่มแล้วสมองจะได้แจ่มใสทำงานคล่องอันนี้เป็นการถามความคิดเห็นของนักเรียนนะคะสามารถตอบตามความคิดเห็นได้เลยยกตัวอย่างนะคะเห็นด้วยเพราะอาหารมีประโยชน์และสารอาหารจะได้ไปเลี้ยงสมอง ค่ะ ในส่วนของหน้า 88 ข้อ 5 นะคะพาราลิมปิกเกมจัดขึ้นเพื่อใครนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ เพราะเหตุใด จัดขึ้นเพื่อคนพิการนะคะ ความเห็นนะคะ เห็นด้วยเพราะคนพิการจะได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬา นะคะสามารถตอบตามความเห็นนักเรียนได้เลยข้อ 6 กีฬามีประโยชน์ในเรื่องใดบ้างบอกชื่อกีฬาที่นักเรียนเล่นหรือสนใจในการติดตามข่าว การเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรงว่ายน้ำวิ่งแข่งไปเปตองนะคะขออภัยแชร์บอลบาสเกตบอลนะคะ นักเรียนบอกชื่อกีฬาตามนี้ใครจะสามารถใส่ชื่อเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไป หน้า 89 นะคะ คำชี้แจงคือเลือกชื่ออาหารนะคะเติมในช่องว่างให้ถูกต้องอาหารก็มีแซนด์วิช อภัยค่ะแซนด์วิชเค้กมักกะโรนีผัดเฉาก๊วยคุกกี้ช็อกโกแลตไอศกรีมเยลลี่เฟรนช์ฟรายพิซซ่าเต้าหวยนักเรียนก็ดูภาพแล้วก็สามารถเติม คำตอบได้ตามรูปภาพเลยนะคะตามที่คุณครูขึ้นจอให้เลยค่ะ หน้า 90 นะคะ โยงเส้นให้คำทางซ้ายมือและภาพทางขวามือมีความสัมพันธ์กันนักเรียนก็สามารถโยง เส้นตามรูปภาพได้เลยนะคะโทรศัพท์ทาวน์เฮาส์ อีเมล รถมอเตอร์ไซค์แท็กซี่มิเตอร์เปียโนคอมพิวเตอร์แฮนดี้ไดรฟ์แผ่นซีดีแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะโยงตามรูปภาพได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า 91 นะคะเติมชื่อประเภทกีฬาให้สมบูรณ์ ยิงธนู ว่ายน้ำ มวยปล้ำ พุ่งแหลน ฟุตบอล ขว้างจักร ฟันดาบ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส กระโดดไกลนะคะ กีฬาประเภทใดที่นักเรียนชอบมากที่สุดนักเรียนก็สามารถเติมได้เลยนะคะพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบให้คุณครูด้วยนะคะ เขียนด้วยลายมือสวยงามนะคะ ต่อไปในส่วนของหน้า 92 นะคะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้ แล้วนำคำมาแต่งประโยคนะคะ ข้อ 1 มงกุฎนักเรียนก็แต่งประโยคไปนะคะ ข้อ 2 เหรียญ ข้อ 3 อนุญาต ข้อ 4 บุรุษไปรษณีย์ เช่น วันนี้บุรุษไปรษณีย์นำของมาส่งที่บ้านนะคะ หรือข้อ 5 คริสต์ศักราช ฉันเกิดในคริสต์ศักราช 2012 นี่คือคุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะหน้า 93 นะคะ ฝึกการใช้ภาษา ทำเครื่องหมายกากบาท ทับคำที่สะกดผิดแล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เฟรนช์ฟราย โทรทัศน์ มอเตอร์ไซค์ อารมณ์ คอมพิวเตอร์ นักเรียนลองดูตัวสะกดแล้วก็ให้ถูกต้องนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องด้วยต่อไปเติมพยัญชนะและตัวการันของคำต่อไปนี้ นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ ตามคุณครูเลย ซื่อสัตย์ โจทย์เลข คำศัพท์ สัมพันธ์ พระอาทิตย์ รถยนต์ สัตว์น้ำ โจทย์จำเลย โทรศัพท์ เผ่าพันธุ์ พระจันทร์ รถเมล์ วันศุกร์ เวทมนต์ พระองค์ ชอล์กสีขาว วันเสาร์ สวดมนต์ ประสงค์ ชมคอนเสิร์ต หน้า 94 นะคะ นักเรียนฝึกเติมคำให้ถูกต้องแล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ลืมหน้า 95 จับคู่คำที่มาจากภาษาต่างประเทศกับคำศัพท์บัญญัติภาษาไทยนะคะ คอนเสิร์ตหมายถึงการแสดงดนตรีนะคะ โชว์หมายถึงการแสดงให้เห็น สแตมป์หมายถึงดวงตราไปรษณียากร รถเมล์หมายถึงรถโดยสารประจำทาง ไกด์หมายถึงมัคคุเทศก์นะคะ ไกด์เป็นภาษาพูดนะคะ แบงก์หมายถึงธนาคารนะคะ นักเรียนลองตรวจสอบซิว่าตัวเองได้กี่คะแนนนะคะ หลังจากที่คุณครูได้อธิบายแล้วนะคะ นักเรียนได้ฝึกทำเองแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ หน้า 95 96 นะคะ อ่านเรื่องพาราลิมปิกเกมแล้วสรุปเล่าเรื่องตามแนวคำถามต่อไปนี้นะคะนักเรียนต้องอ่านก่อนแล้วค่อยมาตอบคำถามนะคะ สรุปเรื่องก่อนฝึกจับใจความสำคัญด้วยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นการแข่งขันกีฬาของคนพิการ จัดเป็นครั้งแรกที่ไหนเมื่อไร กรุงโรม ประเทศอิตาลี เมื่อปีคริสตศักราช 1960 หรือพุทธศักราชนะคะพอหรือว่าพ.ศ. 2503 จัดอย่างไร จัดเป็นประจำทุก 4 ปี ประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันหรือไม่ เริ่มส่งเข้าแข่งขันครั้งที่ 7 นะคะ ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร ได้รับเหรียญครั้งที่ 9 11 12 เรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไร การเล่นกีฬาทำให้สุขภาพแข็งแรง นักเรียนก็สามารถตอบแตกต่างได้ค่ะ ตามความเห็นนักเรียนเลยนะคะ ในส่วนของหน่วยที่ 9 นะคะ เรื่องคิดไปรู้ไปนะคะ ก็จบหน่วยการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรสงสัยสามารถทักคุณครูในแชทกลุ่มได้เลยนะคะ ตั้งใจนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย